สวัสดีครับเด่นมีชัยเล็ก จ.นพรัตน์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จ.นพรัตน์ครับ
อยู่ที่
สุราษฎร์ธานีครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
170
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
7 เอ้ย46 47ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าเดินบูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับบั้งไฟพิฆาต
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอบั้งไฟพิฆาตวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามสไตล์ของเราครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไข
ค่อยแก้
แก้เกมตรงนั้นเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
กลางปีน้อยครับ
ไปมั่ง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
4 4 4 4 43ครึ่งครับ
วันนี้ต่อยเวทที่
44ครับ
เช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับ
วันนี้ ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ